สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ นะครับ ชุดนี้ก็มาอยู่ที่ป๋าบัญชานะ บัญชาทราเวล ป๋าบัญชาบอกให้มาอัปเดตรถดั้มนะ รถดั้มเหลือหลายคันครับ ป๋าไม่อยู่เหรอ เมื่อกี้โทรหาแล้วเด็ แกบอกว่าอยู่ เดี๋ยวผมลองโทรหาดูก่อน แกเอาไอ้คันน้ำเงินไปเนาะ หรือว่าเป็นสีแดงเหมือนกันแล้ว เหรอ อ่ะ ป๋าบัญชาบอกว่าอีกสักครู่เดี๋ยวเข้ามาครับ ก็เดี๋ยวนั่งรอก่อน เดี๋ยวพาชมนะครับ พาชมก่อนนะ รายละเอียดราคานะครับ รถดั้ม ติดตามชมได้ทางออกัสโปร ผมก็จะพาดูคร่าวๆ นะครับ ว่ามีคันไหนบ้าง รถทัวร์ยังรับงานอยู่นะครับ สังขะทัวร์ มีสองคันนะ อีกคันกำลังเข้ามานะครับ ราคามิตรภาพนะ ตอนแรกแกมีอยู่คันหนึ่งนะครับ ตอนช่วงที่ผมมาแรกๆ นะ สักพักหนึ่งแกก็ไปจัดมาอีกคันหนึ่ง โอ้โห สุดยอด รถทัวร์รับงานนะครับ ตอนนั้นแกว่าจะขายอยู่ ขายออกคันหนึ่งนะ ไม่รู้คันไหน เดี๋ยวผมถามให้นะครับ แกจะขายรถทัวร์ออกคันหนึ่ง เอาไว้คันหนึ่ง มาดูรถดั้ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีประมาณห้าคันนะ คันนี้ แคนเตอร์ ตัวนี้ก็น่าจะ 115 รอบนี้แกน่าจะลดราคาให้อีกครับ ผมนำเสนอไปสองสามรอบแล้วนะ เนี่ยรถดั้มที่เหลือนะครับ ล่าสุดก็แมคโครเพิ่งออกนะครับ แมคโครจอดตรงนี้แหละ ลูกค้าจากสุรินทร์นะครับ มาซื้อไป เทรลเลอร์ไปแล้วนะครับ จะมีเทรลเลอร์คันหนึ่งนะ ตอนนั้นป๋าบัญชาบอกว่า ต้องให้ปล่อยแมคโครได้ก่อนนะครับ ถึงจะปล่อยเทรลเลอร์นะ ตอนนี้แมคโครก็ปล่อยไปแล้ว เทรลเลอร์ก็ไปแล้วนะครับ เทรลเลอร์จะจอดอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวมาดูคันนี้ คันนี้ก็ 115 แต่น่าจะวางเครื่องเป็น 175 นะ ผมจำไม่ค่อยได้แล้ว นี่ดูเครื่องมันล้นมาครับ จอดนานนะ ดูครับ หญ้าขึ้นเต็มเลย ก่อนจอดก็ใช้งานปกตินะ ตอนนั้นป๋าแกก็มีทีมงานอยู่นะครับ ขุดดินขายนะ ขนดินทั้งห้าคันนะ ตอนนี้แมคโครก็ปล่อยไปแล้ว นี่ สติกเกอร์เราก็มีนะ ฮีโน่ FB หรือเปล่า ตัวนี้สมอครับ ใช้งานได้ทุกคันนะครับ ก็ชอบคันไหนก็มาเลือกเอา ติดต่อตามเบอร์นี้เลยนะครับ